กลับมาช่วงนี้ติดตามมือทำรวยนะครับรวยด้วย2มือขยันอดทนไม่อดตายนะฮะวันนี้จะพาไปที่พิษณุโลกฮะเกษตรกรที่ตำบลพรหมพิรามเนี่ยเขาก็อาศัยช่วงหน้าหนาวแบบนี้
อืม
ช่วงหน้าหนาวดอกไม้จะสวย
ค่ะ
ปลูกดอกเบญจมาศนะฮะตอนนี้ขายกิโลกรัมละ80
อืม
บาทสร้างรายได้งามเลยติดตามได้ในช่วงมือทำรวยครับ
ดอกเบญจมาศสีเหลืองอร่ามงามสวยสะพรั่งที่กำลังเบ่งบานบนพื้นที่หลายสิบไร่รอต้อนรับนักท่องเที่ยวจนทำให้ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็อดที่จะแวะเวียนไปแชะถ่ายรูปสวยๆเก็บไว้เป็นที่ระลึกไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่อากาศเย็นแบบนี้อุณหภูมิก็ลดต่ำลงทำให้ดอกเบญจมาศที่ปลูกไว้ต่างแข่งขันกันผลิบานอย่างต่อเนื่องเหลืองอร่ามจนเต็มสวนสร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวอย่างมากเลยทีเดียว สวนเบญจมาศแห่งนี้ตั้งอยู่ในบ้านทุ่งสารหมู่ที่ 15 ตำบลพรหมพิราม อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกโดยเกษตรกรที่นี่ได้พลิกฟื้นพื้นดินที่เป็นแปลงเกษตรปลูกดอกไม้สร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว พี่บุญยืนสวัสดิ์มิ่งเกษตรกรผู้ปลูกดอกเบญจมาศก็ได้เปิดเผยเทคนิคการปลูกดอกออกให้สวยงามว่าต้องดูแลดอกเบญจมาศอย่างใกล้ชิดทุกเช้าเพื่อป้องกันเชื้อราและศัตรูพืชรบกวนและยังต้องคอยริดใบเพื่อให้ต้นหล่อเลี้ยงดอกได้อย่างเต็มที่จนดอกเบ่งบานสวยงามพร้อมขายสร้างรายได้ให้กับครอบครัว
ดูแลก็
เทคนิค
เทคนิคก็คอย
แต่เนี่ยจะเป็นเชื้อราแรงมาก
ดู เชื้อรา
อืม
คือใบ
เพลี้ยหนอน
มีเชื้อรา
ที่มันจะมา
บางเจ้าไม่ได้
กวน
เป็นจุดร่องเสียหมดเลย
ไอ้หน้าดอกของเราเวลาช่วงมันเริ่มบานแล้วอะเวลาหนอนมันลงปุ๊บเนี่ย
จะเป็นหนอนมันจะกินแต่เราก็ฉีดยา
ผีเสื้อมันจะมาไข่
อืม
พอไข่เป็นตัวปุ๊บ
แต่
ตัวหนอนของผีเสื้อมันก็จะลงไปในดอกเลย
อืม
ไม่ออกแล้ว
อืม
ก็จะกินดอกเสียไปเลย
นี้เราต้องคอยดูแล้วก็เอามันออก
ครับคอยดูครับ คอยดูช่วงเวลามันออกดอกอะ
อืม
ลักษณะแบบนี้ก็เริ่มคอยเริ่มดูได้แล้ว
อืม
ว่าคอยตรวจแปลง
อืม
ตรวจดูทุกวัน
ฝนไม่เสียหาย
อืม
ช่วงตอนเช้าๆเย็นๆ
แต่หนอนมัน เพราะ
อืม
ต้องคอยตรวจดูแล
ข้าวเขาไม่มี
อืม
มันจะเข้ามาหาเรา
เพราะอย่างนั้นเพราะว่าต้นหนึ่งมันมีดอกเดียว
ตอนนี้เขากำลังลงข้าว
อืม
อย่างพวกมัมพวก ซัมเมอร์พวกนี้นะ
อืม
หนอน
มันต้นหนึ่งมันจะมีเป็นช่อมันมีหลายดอก
อืม
ถ้าเกิดร้อนจะจัดเพี้ย
พอ
อืม
ไฟแล้วดอกไม้จะไม่บาน
สามารถ กลีบไหนที่มันเสียมันก็ ตัดทิ้งได้แต่นี่ถ้าตัดทิ้งไปแล้วมันก็เสียไปเลยหนึ่งต้น
อืม
หัวแล้วมันไม่สวย
อืม ครับ
มันก็จะ ขาดรายได้ของเราไปอีก
โดยในช่วงที่จะบานที่สุดของดอกเบญจมาศนั้นจะอยู่ระหว่างเดือนธันวาคมถึงมกราคม ใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยวชมหรือถ่ายรูป พี่บุญยืนแกก็บอกว่ามาได้ทุกวันเลย เพราะที่นี่เขาเปิดให้ชมได้จนถึงช่วงตรุษจีนปีหน้าโน้น แถมยังแอบกระซิบมาว่าที่นี่เขาเปิดให้เข้าชมฟรีด้วยนะ
ธันวาเนี่ยแหละครับ
อืม
ธันวามกราเนี่ยนะฮะระหว่าง 2 เดือนนี่ก็จะออกกันเยอะ
อืม ออกเยอะเลย
ก็จะเต็มนะ
เต็มเต็ม
ก็จะไปสิ้นสุดเดือน กุมมกรากุมมีนาครับ
นี่นะจะหมด
มีนาก็จะหมดรุ่น
อืม
ก็คราวนี้ก็จะปลูกพวกมัมซัมเมอร์พวก
อืม อืม
ช่วงหน้าแล้ง จะมีสีเหลืองอย่างเดียวเพราะสีขาวมัน
อืม อืม
ดูแลรักษายาก
อืม
เพี้ยที่เนี่ยมันจะชุม
อืม
พวกส่วนใหญ่จะเป็นเพี้ยไฟ
อืม
ถ้าลงแล้วถ้าฉีดยาไม่อยู่ก็คือว่าเสียหมดเลย
อืม
สำหรับใครที่สนใจสามารถเดินทางเที่ยวชมและก็อุดหนุนดอกเบญจมาศของเกษตรกรบ้านทุ่งสารกันได้ ราคาขายเนี่ยก็ไม่แพงเพียงกำละ 40 บาทเท่านั้น หรือว่าจะซื้อเป็นกิโลกรัมก็ไม่ว่ากัน เกษตรกรที่นี่ขายเพียงแค่กิโลกรัมละ 80 บาท ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถสร้างรายได้หาเลี้ยงครอบครัวได้อย่างดี หากจะบอกว่ามือทำรวยก็คงไม่ผิด รวยด้วยสองมือของตัวเราเอง ขยันอดทน ไม่มีวันอดตายแน่นอน
นี่เป็นสีเหลืองอร่ามสวยงามเลยอ่ะใครถ้าเกิดผ่านไปผ่านมาก็บอกไปแวะถ่ายรูปกันได้นะคุณพี่เขาใจดีถ่ายฟรีไม่คิดเงินด้วย
ครับสวยงาม อืม ครับ อืม
นี่ค่ะคราวนี้พาไปดูมือทำรวยกันต่อลงใต้ไปที่จังหวัดตรังนะคะหนุ่มอบต.คนนี้ไอเดียเก๋เลยค่ะนำไข่เค็มมาจัดเป็นกระเช้าต้อนรับเทศกาลปีใหม่
เออ
จัดสวยๆแล้วไปโพสต์ขายทางโซเชียลมีเดีย
ครับ
ตอนนี้ยอดขายนี่ถล่มทลายทำแทบไม่ทันแล้วนะคะ
อืม
ทีมข่าวของเราค่ะไปที่บ้านเลขที่ 59 ที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังไปพบกับคุณพี่ประเสริฐแก้วละเอียดหรือว่าโกเบิร์ตอายุ 45 ปีคุณพี่โกเบิร์ตท่านนี้นะคะเป็นนักวิชาการพัสดุชำนาญการอบต.หนองปรือค่ะพี่เขาบอกว่าหลังเลิกงานก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์คิดไอเดียเก๋ๆค่ะนำไข่เป็ดมาทำกระเช้าของขวัญรับเทศกาลปีใหม่จากนั้นก็ถ่ายรูปโพสต์แบบสวยๆตอนนี้ยอดสั่งเพียบทำขายไม่ทันแล้วนะคะโดยโกเบิร์ตบอกว่ารับราชการมา 13 ปี หลังจากเลิกงานก็ใช้เวลาว่างด้วยการสั่งไข่เป็ดมาแปรรูปด้วยการนำไข่เป็ดไปต้มทำไข่เค็มส่งขายในพื้นที่จังหวัดตรังยิ่งช่วงนี้ใกล้ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ตัวเองก็เลยเกิดไอเดียค่ะอยากให้ลูกค้าได้ซื้อของไปฝากในช่วงเทศกาลเลยสั่งฉลอมไม้ไผ่สำเร็จรูปมาแล้วก็ตกแต่งด้วยกระดาษห่อของขวัญเติมริบบิ้นเข้าไปอีกให้มีสีสันสวยงามตอนนี้ก็ขายดีเลยเอาไปฟังเสียงโกเบิร์ตหน่อยค่ะ
การที่เราให้ไก่ ไข่หรือไข่เป็ดเนี่ย เขาบอกว่ามันจะไข่ก็คือมันหมายถึงความอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
ที่อยู่ในครัวเรือน ถ้าเกิดว่าครัวเรือนไหนก็ตามที่มีไข่ ไม่ใช่เป็นไก่เป็ดหรือไก่ไก่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการกินเรื่องโชคลาภก็จะมีมาตลอด เพราะว่าไข่
อืม
ก็คือความอุดมสมบูรณ์นั่นเองจะรอมหนึ่งผมจะ packing ประมาณ10 ฟอง 99 บาท นะครับ เพราะว่าต้นทุนของตัวชะลอมตัวเนี้ย
อืม
ก็ตกอยู่ที่ประมาณ 13 บาท
อืม
ครับ แล้วก็จะมีพวกกระดงกระดาษอะไรประมาณเนี้ยแต่จริงๆแล้วเราอาจจะใช้กระดาษอื่นอย่าง
อืม
กระดาษที่เราไม่ใช้ สามารถจะมาแปรรูปได้ แต่ว่าอยากให้มันดูสวยงามนะครับ ตอนแรกลองใช้กระดาษหนังสือพิมพ์แล้วมันดูมันสีสันมัน
อืม
ไม่สวยไม่เด่นเท่าไหร่ก็เลยลองใช้กระดาษห่อของขวัญ
ก็เลยเอา
มาตัดเป็น
ค่ะ
เส้นๆแล้วก็
อืมเพิ่มสีสันสวยงาม
มาบรรจุใหม่ ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้ารอบนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าเขาสั่ง เราก็จะจัดให้ตามออเดอร์ครับ
อืม
ส่วนไข่ที่มันเป็นไก่ดิบแล้วก็ไก่ต้มนี่
จริง อืม
ก็คือเราจะไป ขายตาม ร้านขายของชำที่เขาสั่งเข้ามาตามจำนวนแล้วก็จะไปส่งให้เขา
อ๋อ
โอ
นี่ค่ะนี่
้ ไอเดียดีเนาะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า
ใช่ เออ
ถ้าไปวางไข่เค็มขายหรือว่าถ้าจะขายบนโลกออนไลน์แล้วก็เนี่ยวางอยู่ในกระจาดอย่างเงี้ย
ค่ะ
คนก็ไม่สนใจใช่ไหมฮะ
ลูกละ 5 บาทด้วยถ้าไปขายแบบเนี้ย
เออนะฮะแต่พอมาเนี่ยมีอุปกรณ์เสริมเข้ามาช่วยมันก็ดูน่าซื้อมากขึ้นเป็นของฝากได้ในช่วงปีใหม่นะฮะ
ใช่คุณพี่เขาก็มีไอเดียเก๋ๆ แล้วก็ใช้เวลาว่างหลังเลิกงานด้วยล่ะค่ะ
อืม
เห็นฉลอมใหญ่ๆแบบนี้ต้องบอกว่าราคาไม่แพงเลยนะคะ พี่เขาแพ็คขาย 4 ลูก 25 บาท ส่วน 10 ลูก 59 บาทเท่านั้น
ครับ
จะได้แพ็กเกจสวยๆแบบนี้ไปฝากกันเลยล่ะค่ะ โดยเกอร์เบิร์ตบอกด้วยนะคะว่ามีความเชื่อเพื่อเป็นเคล็ดลับเสริมดวงรับโชคด้วยไข่ ไข่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์แล้วก็โชคดีค่ะใครที่มอบให้กับผู้อื่นผู้ที่มีพระคุณผู้คนที่รักก็จะมีความโชคดีแล้วก็อุดมสมบูรณ์ด้วยล่ะค่ะ
อืม ครับ
ใครที่สนใจแล้วสามารถติดต่อได้ที่ทาง Facebook ก่อนเลย พี่เขาเรียกว่า 4.0 แล้วมีทั้งรูปแล้วก็ช่องทางติดต่อนะคะเข้าไปได้ที่
ครับ อืม
Facebook ชื่อว่าวิสุทธ์สุวรรณวัน
อืม
เสิร์ชได้เลยเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวเราขึ้นให้ทางหน้าจอค่ะ
ครับ
ถ้าไม่สะดวกโทรไปสอบถามโกเบิร์ตได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0814775532 ค่ะ อีกหนึ่งเบอร์นะคะ 0872248447ค่ะ
ครับ
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 0814775532 และ 0872248447 ค่ะ
อืมแหมถ้ามีข้าวต้มสักถ้วยนะ กับไข่เค็มแค่นี้พอแล้วชีวิตไม่ต้องการอะไรมากและยิ่งช่วงอากาศหนาวๆด้วย
ใช่ค่ะ อร่อยเลย
ทานกับอะไรอร่อยที่สุดกับคนที่เรารักครับผม
โอ้โฮสาวๆกรี๊ดเลยนะ
อ่ะไปต่อ กิจกรรมนี้ก็เหมาะกับการไปกับคนที่เรารักเหมือนกัน
ค่ะ
ไปล่องเรือกันที่สวนดำเนินสะดวกที่จังหวัดราชบุรีนะฮะเขาบอกว่าไปดูการทำเกษตรผสมผสาน ชิมขนมพื้นบ้าน แล้วก็ผลไม้ปลอดภัยนะครับ ที่สวนเกษตรแม่ทองหยิบดำเนินสะดวกหมู่ 8 ตำบลศรีสุราษฎร์อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะฮะเป็นอีกหนึ่งแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ห้ามพลาดเลยของจังหวัดราชบุรีเนี่ยฮะบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ล่องเรือกันไป ทางคุณไพศาลศรีเอี่ยมกูลเกษตรกรก็บอกนะครับว่าสวนเกษตรแม่ทองหยิบมีพื้นที่ทั้งหมด 35 ไร่ มีคุณแม่ทองหยิบศรีเอี่ยมกูลอายุ 88 ปี ซึ่งเป็นคุณแม่ของตนเนี่ยเป็นเจ้าของเดิมนะฮะทำสวนแบบเกษตรเชิงเดี่ยว หลังจากสำนักงานเกษตรเข้ามาให้ความรู้จึงปรับมาเป็นสวนเกษตรแบบผสมผสาน ใช้หลักการธรรมชาติเกื้อกูล ปลูกมะพร้าวน้ำหอม ส้มโอ ฝรั่ง ละมุด มะม่วงอกร่อง และมะนาว รวมไปถึงพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษด้วยครับ
นักท่องเที่ยวจะเข้ามาที่นี่ ที่จะได้รับก็คือ ฟาร์มที่เราจะพานักท่องเที่ยวล่องเรือชมสวนชม ผลไม้ชมเก็บผลไม้แล้วก็ชิมผลไม้ที่มีอยู่แล้วก็ได้รับ การต้อนรับที่ เป็นกันเอง อย่าง
นี่ค่ะ นอกจากจะไปร่องเรือแล้วมีการต้อนรับที่เป็นกันเองแล้วนะคะ ที่นี่เขายังฟื้นฟูการปลูกข้าวแบบดั้งเดิม ที่ห่างหายไปกว่า 40 ปีของชาวดำเนินสะดวกด้วยค่ะ คือการปลูกข้าวนาปีแบบปักดำ ต่อมาได้รับการส่งเสริมและพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ตามโครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชน เพื่อเป็นการกระจายรายได้และสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนนะคะ ขณะที่ว่าที่ร้อยตรีดร.สมสวยปัญญาสิทธิ์รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเปิดเผยว่าที่จังหวัดราชบุรีมีวิถีเกี่ยวข้องกับสายน้ำอิงประวัติศาสตร์และพืชผลผลิตทางการเกษตรระดับส่งออกต่างประเทศเป็นจุดเด่นค่ะ
อำเภอดำเนินสะดวกเนี่ยเป็นอำเภอที่มีคลอง การท่องเที่ยวเชิงการเกษตรก็เป็นนโยบายหนึ่งของรัฐบาลที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ย ได้มาชมนะการทำการเกษตร
จึงได้เลือกอำเภอดำเนินสะดวก เป็นต้นแบบของการท่องเที่ยววิถีทางน้ำภายในโครงการวิถีคลองวิถีไทยตามรอยคลองดำเนินสะดวกค่ะ
แต่ปรากฏว่าได้ดี เก็บทั้งสองอย่างเลย ท่องเที่ยวเชิงการเกษตรก็เป็นนโยบายหนึ่งของรัฐบาลที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาชมนะการทำการเกษตร ตามวิถี อย่างของที่ดำเนินสะดวกนี้นะครับก็จะเป็นการท่องเที่ยววิถีคลองวิถีไทยตามรอยเสด็จดำเนินนะครับ เป็นการ ล่องเรือนะครับตาม ลำคลองน้ำนะครับซึ่งอำเภอดำเนินสะดวกเนี่ยเป็นอำเภอที่มีคลองน้ำมากที่สุดอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือมีการทำการเกษตรแบบหลากหลาย เป็นเมืองผลไม้ที่มีคุณภาพของประเทศไทยอย่างสวนแม่ทองหยิบเนี่ยมีทั้งมะพร้าวน้ำหอม น้ำหวานมีส้มโอมีมะนาวมีชมพู่มีฝรั่ง มีมะม่วงนะครับมีพืชที่หลากหลายมากแล้วก็ใช้เป็นตัวอย่างในการทำการเกษตรได้ ท่านที่มาท่องเที่ยวเชิงการเกษตรเนี่ยจะได้ทั้งความ เพลิดเพลินที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติ บนสวนเนี้นะครับในสวนนี้จะมีโอโซนที่สูงมากนะครับคนที่มาอยู่ก็จะสดชื่น แล้วจากนั้นก็จะได้ความรู้ อาจจะนำวิธีการเกษตรเนี่ยไปทำการเกษตรของตนเองนะครับทำให้
นี่ฮะเก๋แม้กระทั่งการสัมภาษณ์ท่านนะฮะ
เออสัมภาษณ์บนเรือไปเลย
ล่องเรือสัมภาษณ์กันไปแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
สำหรับกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวจะได้มาสัมผัสนะครับก็มีทั้งการล่องเรือชมสวนเรียนรู้การทำสวนเกษตรแบบยกร่องและการใช้น้ำขังท่วมแปลงก่อนการเตรียมดินซึ่งก็เป็นภูมิปัญญาในการกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับและชิมอาหารขนมพื้นบ้านรสชาติอร่อยและผลไม้คุณภาพจากสวนรวมไปถึงอาหารแปรรูปของชาวสวนในราคาย่อมเยาวด้วย
อืม
ปีใหม่นี้ถ้าใครยังไม่มีแพลนไปไหนก็ไปที่สวนดำเนินสะดวกที่ราชบุรีกันได้นะครับ
ไปเที่ยวกันได้ค่ะไปเที่ยวกับใครแล้วมีความสุขคะพี่อาร์ม
ก็ต้องคนที่เรารักกันแหละนะฮะเชิญชวนท่านผู้ชมเลยไปเที่ยวกันเพราะว่าท่านผู้ชมเป็นคนที่เรารัก
อ๋อ ค่ะเออ อาไปเที่ยวกัน
ว่า
<laughs> ดูรายการสดช่อง NEW18 พร้อมกันได้ทุกช่องทางดังต่อไปนี้ หรือดูรับชมย้อนหลังได้ที่ Daily Motion และ YouTube NEW18 อย่าลืมกด Subscribe YouTube ช่อง NEW18 เพื่อติดตามข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมง